ต่อไปท่านรำพูน นะครับ ตันติวณิชชานนท์เชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางรำพูนตันติวณิชชานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขตเก้าซึ่งประกอบด้วยอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทริกอำเภอสิรินธรเฉพาะตำบลโนนก่อพรรคไทยสร้างไทยค่ะ ก่อนอื่นนะคะดิฉันขอขอบคุณท่านประธานสภาที่ได้เห็นความสำคัญปัญหาสังคมผู้สูงวัยและอัตราการเกิดที่ต่ำลงและได้กรุณาบรรจุญัตติของดิฉันในการประชุมในครั้งนี้นะคะ ในเขตเลือกตั้งที่ดิฉันเป็นผู้แทนราษฎรนะคะก็มีผู้สูงอายุอยู่ไม่น้อยค่ะ มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะดิฉันคนหนึ่งก็เป็นผู้สูงอายุ และก็มีเพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านนะคะ ในสภาแห่งนี้เป็นผู้สูงอายุเช่นเดียวกันกับดิฉันนะคะแต่พวกเราอยู่ในที่แห่งนี้โชคดีกว่าข้างนอกนะคะเพราะว่า พี่น้องประชาชนไม่ยอมให้พวกเราเกษียณยังให้โอกาสเลือกเราเข้ามาทำงานในสภารับใช้ประชาชนในสภาแห่งนี้ แต่อยู่ในนอกสภายังมีผู้สูงอายุอีกมากค่ะถูกให้อยู่ลำพังนะคะอยู่ตามลำพังขาดผู้ดูแล เรายังมีผู้สูงอายุอีกหลายท่านยังแข็งแรงปราดเปรื่อง มากด้วยประสบการณ์แต่ขาดโอกาสที่จะกลับมารับใช้ครอบครัวและสังคม ปัญหาต่างๆเหล่านี้ดิฉันเชื่อว่าสภาแห่งนี้สภาของเรานี่แหละค่ะ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการหาทางออกให้กับปัญหาเหล่านี้ท่านประธานคะดิฉันขออนุญาตแถลงญัตติของดิฉันพอสังเขปนะคะเพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้ทราบถึงความสำคัญของญัตตินี้นะคะ และที่สำคัญก็คือหลังจากท่านสมาชิกทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันอย่างกว้างขวางแล้ว พวกเราทุกคนจะช่วยกันลงมติสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาสังคมผู้สูงวัย และอัตราการเกิดของประชากรที่ต่ำลงค่ะท่านประธานคะคงทราบกันเป็นอย่างดีว่า ปัญหาใหญ่ของโลกอีกปัญหาหนึ่งที่หลายประเทศกำลังประสบนะคะกำลังเผชิญอยู่เช่นเดียวกันกับประเทศไทยของเราก็คือโครงสร้างของประชากรของประเทศกำลังเข้าสู่ภาวะสังคมผู้สูงวัยและอัตราการเกิดของประชากรที่ต่ำลง ทำให้ประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะคะมีประชากรที่สูงอายุเกินกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปสูงมากค่ะ สูงถึง สิบสอง ล้านคนหรือ หนึ่งในห้า ของประชากรรวมทั้งประเทศ และมีแนวโน้มจะสูงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในขณะที่การเกิดของประชากรในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดลงเรื่อยๆนะคะ เหลือปีละ ห้าแสน คน หรือคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสอง ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ และมีแนวโน้มจะปรับลดลงเรื่อยๆนะคะ อันจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ที่แก้ไขได้ยากมากขึ้นค่ะ การที่ประเทศไทยมีประชากรผู้สูงอายุมากขึ้น ในขณะที่ประชากรที่เกิดใหม่ลดลง จะกระทบถึงเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของประเทศอย่างมีนัยยะสำคัญ เพราะ หากประเทศที่มีประชากรผู้สูงวัย ซึ่งเป็นวัยพึ่งพิงเป็นจำนวนมาก ประชากรวัยทำงานย่อมจะลดลง อันกระทบถึงการผลิตนะคะ กำลังการผลิตของประเทศ เพราะขาดแรงงาน ส่วนประชากรที่เกิดใหม่ยังต้องแบกรับภาระภาษีที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้การที่ประชากรของประเทศลดลง จะกระทบถึงการได้ประโยชน์จากการประหยัดต่อขนาด หรือที่เราเรียกว่า Economy of Scale และที่ทำให้ดุลอำนาจทางการเมืองของประเทศต้องลดลงด้วยนะคะ ในส่วนของปัญหาสังคมจะรุมเร้าตามมาอีกค่ะท่านประธาน เพราะประเทศของเรายังต้องการสังคมสงเคราะห์ และระบบสวัสดิการมากขึ้น ซึ่งจะเป็นภาระแก่งบประมาณของประเทศต่อไปนะคะ เพราะสังคมผู้สูงวัยต้องการการดูแล การเลี้ยงชีพ การมีเพื่อน และการมีสังคม ในขณะที่ประชากรวัยทำงาน ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเองและครอบครัว จึงสวนทางกัน ท่านประธานคะ เชื่อไหมคะว่าบางประเทศ เช่นประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีผู้สูงวัยเต็มรูปแบบ กำลังเกิดปัญหาใหม่ โดยผู้สูงวัยญี่ปุ่นนะคะ จะต้องออกไปทำงานหลังเกษียณนะคะ เพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเอง ดังนั้นจึงมีผู้สูงวัยจำนวนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะเลือกก่ออาชญากรรมประเภทลักเล็กขโมยน้อย เพื่อให้ตัวเองถูกจับเข้าไปอยู่ในคุก เพราะว่าต้องการที่พักฟรี อาหารฟรี มีคนดูแลสุขภาพ และอยู่ในคุกมีเพื่อนนะคะ มีสังคม แม้จะอยู่ในคุกก็ยอมนะคะ พูดง่ายๆก็คือการเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อและหยิบของไปนะคะ โดยไม่ยอมจ่ายเงิน รอให้เจ้าของร้านเรียกตำรวจมาจับ เพื่อตัวเองจะได้เข้าไปอยู่ในคุกมีที่นอนมีที่กินและที่สำคัญก็คือมีเพื่อนนะคะไม่ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวท่านประธานคะจากที่ดิฉันกล่าวมาจะเห็นได้ว่าปัญหาดังกล่าวมีความสำคัญยิ่งซึ่งจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของประเทศอย่างกว้างขวางนะคะ จึงควรได้รับการพิจารณาศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนอย่างครบถ้วนและเป็นระบบ ด้วยเหตุผลดังกล่าวดิฉันและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีรายชื่อท้ายญัตตินี้นะคะขอเสนอญัตติด่วนตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าและข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สี่สิบเก้า และข้อ ห้าสิบ เพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาสังคมผู้สูงวัยและการแก้ไขปัญหาการเกิดของประชากรที่ต่ำลงซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนต่อไป ท้ายสุดนี้ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกทุกท่านคงมองเห็นปัญหาเหล่านี้และจะมีมติสนับสนุนให้มีการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงใจและจริงจังนะคะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณครับ